ประโยคห่วงที่ไม่มีคำว่าห่วง สวัสดีวันจันทร์ ตอนนี้เขายังฮิตกันอยู่ไหมอะตามเทรนด์ไม่ทันแล้วอะ
ครับ
เพราะความห่วงไม่เคยห่าง Hi English Afternoons อี พี นี้ว่าด้วยความห่วงล้วนๆเลยค่ะ อุ้ย โอ้โห แชทเด้งรัวๆ ต้องใจเย็นแป๊บนะคะ รู้ว่าเป็นห่วงแหละ verb to เป็นห่วงเนี่ย หลายคนก็จะนึกถึงคำว่า care ซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ใช้ยังไงนี่สิ I care you naja ห่วงจริงๆเลยทีนี้ ห่วงว่าจะใช้ไม่ถูกหลักอนามัยอะค่ะ ห่วงจริงๆต้องบอกว่า care about you เช่น I really care about you. I always care for you. I'm so worried about you. แต่ความห่วงเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะคะ อาจจะมาในรูปแบบแบบ โอ้โหสิบ missed calls หรือว่า ยี่สิบ ข้อความที่ไม่มีคำว่าห่วงเลย อย่างเช่นนี่ไง ดูท่าทางนี่จะห่วงลูกมากนะคะคุณพ่อ ไอเดน ป้าถามอะไรไหม Is he up? Has he eaten anything? Does he want anything? และอันนี้ที่ชอบมากก็คือ I'm coming home. I'm coming home. ป้ากำลังกลับบ้านแล้ว เออ รีบกลับมาเถอะป้า รออยู่ เร็วๆเลย นี่แหละค่ะ ประโยคห่วงที่ไม่มีคำว่าห่วงเลยนะคะ ส่วนมากไอ้ห่วงห่วงกันเนี่ยก็มักจะถามผ่านประโยคว่าจุดๆๆหรือยัง กินอะไรยัง ถึงบ้านยัง อาบน้ำยัง นอนยัง ภาษาอังกฤษเวลาจะถามว่าจุดๆๆยัง ฟอร์มนี้เลยค่ะ has have แล้วตามด้วย verb ช่องที่สาม Have you eaten? Have you eaten yet? Or have you had breakfast, lunch or dinner? Have you had dinner yet? Have you arrived home yet? Are you home? Are you home yet? Have you had your bath? Have you taken a shower? Or have you showered yet? หรือ Have you done it yet? Have you done it yet? ก็คือทำสิ่งนั้นแล้วหรือยัง Have you done your homework yet? ทำนู่นทำนี่หรือยังก็ Have you done จุดๆๆ verb ช่อง สาม อะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ เนี่ยป๊าป๊าก็ถามมาเต็มเหมือนกันนะคะ แต่เปลี่ยนจาก have you เป็น has he ถามถึงลูก นี่ไอเดนก็ห่วงพ่อแม่ได้เหมือนกันนะคะ ห่วงทั้งวันน่ะ
ครับ ครับ
ส่วนฝั่งพ่อแม่ของเราเนี่ยก็ห่วงเราเหมือนกันนะคะ นอกจากถามประโยคว่า have you จุดๆๆ verb ช่อง สาม ที่ว่าไปเมื่อกี้แล้วเนี่ย ก็จะมีแบบ where are you? What time are you back? What time are you coming home? Or take care darling. Take care of yourself. แต่ที่เห็นบ่อยกว่าคำถามว่าจุดๆๆหรือยัง ก็เห็นจะเป็นดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ มาทุกเช้า สวัสดีวันจันทร์ Good morning Monday ตอนนี้เขายังฮิตกันอยู่ไหมอะตามเทรนด์ไม่ทันแล้วอะรูปดอกไม้เนี่ยมันก็แฝงอะไรได้เยอะเลยนะคะ ลองมองอีกมุมเนี่ยมันก็รับรู้ถึงความเป็นห่วงที่เออป้าม้าเนี่ยส่งมาให้ เอาประโยคง่ายๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เอาไปไว้ถามลูกได้ดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง How are you? How are you?
Simple and touch ที่สุดเลยค่ะ Or how are you doing? How have you been ก็น่ารักนะคะ แบบที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตช่วงเนี้ยยังโอเคอยู่ใช่ไหม Or how is everything? How's everything going? Or how are things? เอาจริงๆนะก็เหมือนเวลาคนจีบกันนะคะถามได้ทั้งวันทำอะไรอยู่ อันนี้ก็ถามบ่อยมาก ถ้าจะ what are you doing ตลอดเวลามันก็อาจจะเบื่อใช่ไหมคะ ลองเปลี่ยนบ้างก็ได้ What are you up to? What are you up to? Or what have you been up to? What have you been up to? ก็คือไม่ต้องขึ้นไปไหนนะคะหมายถึงเป็นห่วงอะแหละ อยากรู้ว่าทำอะไรอยู่ เราพูดเราพิมพ์สิ่งเหล่านี้กันจนเคยชินนะคะ แต่ก็นั่นแหละ มันก็คือการส่งต่อความห่วงใยที่มาในหลายรูปแบบ ไม่ต้องพูดตรงๆเนี่ยก็เป็นห่วงกันได้นะคะ น่ารัก เพราะความห่วงไม่เคยห่าง คมไหมชอบประโยคนี้มาก ขอยืมเขามา เป็นแคมเปญของธนาคารกรุงศรีนะคะ ที่ส่งความเป็นห่วงเรื่องแบบเงินเงินทองทองผ่านคอนเทนต์น่ารักน่ารัก บอกให้รู้ว่ายังอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะไปพูดก็ได้เลยนะคะ I am always beside you. I am here for you. I will always be here for you. I will always be by your side. I'll be there for you. สุดท้ายค่ะ I've got your back. คุณห่วงแบบที่ไม่มีคำว่าห่วงด้วยประโยคไหนกันบ้างคะ พิมพ์มาบอกหน่อย อยากรู้ เจอกัน อี พี หน้านะคะ Bye.